มาตรา แปดสิบสาม เกี่ยวกับวรรคหนึ่งผู้ที่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอาจจะมีการฟ้องบังคับคดีในการจดทะเบียนได้ โดยต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนด้วย และมีความประสงค์ที่จะขอจัดการในการที่ดิน โดยมีการยื่นคำร้องต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสอง เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่นั้นได้มีการสอบสวนเอกสารหลักฐานในที่นี้ ผู้ร้องก็ได้มีการคำคำขอเสนอโดยมีการสมควรในที่นี้ และได้มีการเชื่อถือให้ในการยอมรับอายัดไว้ในการกำหนดต้องเป็น สามสิบ วัน และมีการวันสั่งรับอายัดเมื่อพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวแล้ว ถือว่าวันที่มีการอายัดนั้นได้มีการสิ้นสุดลง เมื่อผู้ขออายัดนั้นได้มีการซ้ำในกรณีเดียวกัน และจะเป็นกรณีเดียวกันอีกไม่ได้ วรรคสาม ถ้ามีผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนั้นมีการอายัดนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย ให้พนักงานเจ้าหน้าที่นั้นที่มีอำนาจในการสอบสวนพยานหลักฐาน โดยมีอำนาจที่เป็นเชื่อถือได้รับในการอายัดในที่นี้ เป็นผู้ได้รับอายัดโดยไม่ชอบโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และพนักงานเจ้าหน้าที่นั้นได้มีคำสั่งการยกเลิกอายัดนั้นได้ และแจ้งให้ผู้ที่ขออายัดนั้นทราบด้วย